เสาร์นี้วันเดียวเที่ยวสองงานมาช็อปชิม ชิลที่ตลาดนัดวันเสาร์ที่บลูทรีภูเก็ตร้านค้าอาหารเครื่องดื่มและความสนุกมากมายเข้าฟรี แล้วไปสนุกกันต่อกับ Wet and Wild Lagoon Beach Party ปาร์ตี้สุดมัน บนชายหาดกว้างใหญ่ dance ไปกับดนตรีเฮาส์และเทคโน กับดีเจรับเชิญ แดนเซอร์ ไฟโชว์ foam party และแสง สี เสียงเต็มรูปแบบ ห้ามพลาดเข้าฟรี เสาร์นี้ สี่โมงเย็นเป็นต้นไปที่บลูทรีภูเก็ตเชิงทะเล
Bounce with the beat, check the sound, move your ass up and down, left to right, right to left, making it loud now. Bounce with the beat, check the sound, move your ass up and down, left to right, right to left, making it loud now.